เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าอนาคตท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของทะเลสาบในโลกนะครับนักวิจัยเขาบอกว่ากำลังจะสูญเสียออกซิเจนรวดเร็วขึ้นเนื่องจากสภาวะโลกร้อนนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมอาจารย์ประจำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในช่วงเล่าอนาคตนะครับส่วนคำถามวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำให้ โดยคิดดอกเบี้ยปีแรกนะครับเพียงร้อยละ 0.5 ผ่อนสบายๆครับล้านละ 4,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลานาน1ปีทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำ คิดเพียงร้อยละ 0.5 ผ่อนชำระนะครับล้านละ 4,000 บาทต่อเดือนนาน1ปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำโดยให้ดอกเบี้ยปีแรกเพียงร้อยละ 0.5 และผ่อนล้านละเท่าไหร่ต่อเดือน ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินได้จัดมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้เพื่อช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับภายใต้แนวคิดมหกรรมผ่อนปลนการชำระหนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อช่วยยับยั้ง ไม่ให้ต้องกลายเป็นหนี้เสียหรือว่า NPL นะครับโดยสามารถเข้าร่วมมาตรการพักชำระเงินต้น และเลือกจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนตามแผนการชำระหนี้ที่ธนาคารเป็นผู้กำหนดนะครับเป็นระยะเวลานาน 12 เดือนด้วยกันหรือว่านานที่สุดคือไม่เกินวันที่31 ธันวาคม 2566 นะครับ สำหรับการเลือกแผนการชำระหนี้ให้เลือกตามความสามารถในการผ่อนชำระของตนเองผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo หรือที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ www.gsb.or.th ซึ่ง เปิดให้แจ้งความประสงค์จนถึงวันที่30มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการแล้วและยังไม่เคยใช้สิทธิ์บำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อ สามารถที่จะขอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญที่ผ่อนปลนให้ใช้บำเหน็จตกทอดเป็น หลักประกันในการขอสินเชื่อและนำเงินสินเชื่อไม่ต่ำกว่า50%ไปชำระ หนี้เดิมกับธนาคารก็ได้นะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับคงที่2% ต่อปีนานถึง10ปีด้วยกันหลังจากนั้นคิดดอกเบี้ย MRR -2.50 ต่อปีนะครับให้วงเงินสินเชื่อ 100% ของเงินบำเหน็จตกทอดผ่อนชำระนาน30ปีสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือที่สาขาที่ท่านใช้บริการสินเชื่ออยู่ก็ได้นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ร่วมกับพันธมิตรมอบสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT ที่ได้ทำการเติมเงินหรือว่าซื้อบัตรโดยสารมูลค่าตั้งแต่100บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จนะครับรับประกันอุ่นใจคุ้มภัยโควิด -19 คุ้มครองสูงสุด 500,000 บาทฟรีนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ธันวาคม 2564 นี้หรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม นอกจากนี้ครับยังมอบสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้บริการอาคารจอดรถของรฟม.ทุกแห่งนะครับสามารถรับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนมูลค่า 2,000 บาทได้ฟรีเช่นกันนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ธันวาคม 2564 นี้ ท่านผู้ฟังสามารถสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ดังกล่าวได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมครับได้ขยายระยะเวลาให้ส่วนลดค่าผ่านทางพิเศษในเส้นทางทางพิเศษเฉลิมมหานครต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับสำหรับผู้ใช้ทางพิเศษที่มาจากทางพิเศษฉลองรัฐ เมื่อท่านเข้าสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานครที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอาจนรงค์1หรือว่าบางนา ในราคา25บาทนะครับสำหรับรถทุกประเภทซึ่งก็เป็นไปตามหลักการในสัญญาสัมปทานโครงการระบบทางด่วนขั้นที่2หรือว่าทางพิเศษศรีรัตน์รวมถึงส่วนดีนะครับแล้วก็สัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดหรือว่าทางพิเศษอุดรรัตยาฉบับแก้ไขใหม่ออกไปจนถึงวันที่31ธันวาคม 2565 นี้นะครับโดยอัตราค่าผ่านทางจะลดลงเหลือ25บาทสำหรับรถ4ล้อ50บาทสำหรับรถยนต์ขนาด6ล้อถึง10ล้อและ85บาทสำหรับรถที่มีจำนวนล้อมากกว่า10ล้อขึ้นไปตามลำดับนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษหรือว่า Access Call Center หมายเลขโทรศัพท์1543ตลอด24ชั่วโมงนะครับ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและธนาคารออมสินครับได้เปิดให้บูชาพระผงพระรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชเนื่องในวาระครบรอบ150ปีวัดราชบพิตรโดยจัดสร้างจำนวนทั้งหมด1ล้านองค์ บรรจุกล่องพิมพ์พระรูปวาด4แบบโดยจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคสมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมจำนวนเงิน 199 บาทได้รับสมนาคุณพระผงพระรูปจำนวน1กล่องสำหรับเป็นที่ระลึกสักการะบูชานะครับสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม 2564 นี้เป็นต้นไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตนะครับเรื่องของทะเลสาบกับการสูญเสียออกซิเจนเร็วเมื่ออยู่ในสภาวะโลกร้อนมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไรพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อม อาจารย์ประจำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสภาพของทะเลสาบเป็นยังไงบ้างอาจารย์นะปัจจุบันนี้
เดี๋ยวทะเลสาบที่ไหนครับเอางี้ก่อน
โอ้ทั้งโลกทั้งโลกเลยอาจารย์
โอ้ทั้งโลกผมอยู่ประเทศไทยนะครับ
ของเรามันไม่มีไม่ใช่เหรออาจารย์ทะเลสาบ
จริงๆแล้ว ของเรามีทะเลสาบถ้าเกิดอย่างทะเลสาบสงขลามันก็เป็นทะเลสาบที่เป็นลักษณะลากูนนะครับ
ลากูน ใช่ใช่ใช่
บึงบรเพชรก็เป็นทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้น
มีทางออก
การที่6นะฮะ แล้วก็เราก็มีอยู่บ้างฮะส่วนทะเลสาบใหญ่ที่เรารู้จักกันดีส่วนใหญ่เป็นทะเลสาบในเขื่อนนะครับ
อ่าฮะ ครับครับ
เขื่อนต่างๆอันนั้นน้ำจะลึกนะครับ
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นสภาพจริงๆเนี่ยมันมีข้อมูลตอนนี้ต้องพูดตามตรงว่าข้อมูลโลกร้อนนี่เพียบเลยครับแต่ละวัน
เหรอฮะอ๋อ
ล่าสุดที่เพิ่งหลุดมาล่าสุดก็มีรายงานหลุดตอนนี้กำลังคือฮากันอยู่ก็คือรายงานหลุดขององค์การสหประชาชาติที่จริงๆแล้วมันต้องเสนอ ต้นปีหน้าแต่มันหลุดออกมาก่อนแล้วก็ปรากฏว่าในรายงานหลุดเนี่ยมีข้อมูลที่น่ากลัวอยู่หลายอย่างผู้คนก็เลยฮือฮา
ครับ อืม เหรอฮะ
สำนักข่าวทั่วโลกก็ลงกันเยอะเลยครับเพราะว่า คือเดิมทีเนี่ยเราคิดว่า2องศา
ครับ
ถ้าเกิดต่ำกว่า2องศาจะไม่เป็นอะไรนะฮะ ปรากฏว่ารายงานหลุดนี่พบว่าแค่ 1.5 องศาก็มีปัญหาเยอะแล้วนะครับ
โอ้ ครับ
ก็คือเราคาดการณ์ดีเกินไปอ่ะ
อืม
ซึ่งในโลกเรื่องโลกร้อนนี่ผมพูดเรื่องอย่างนี้มัน30กว่าปีแล้ว มันมีแต่การคาดการณ์ที่ดีเกินไปทั้งนั้นผมยังไม่เคยเจอคาดการณ์ที่เลวเกินไปเลยครับว่า
เหรอฮะ ครับเราก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไง
ข้อเท็จจริงคือข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์คนใดคนหนึ่งมันเป็นขององค์การสหประชาชาติ
อืม ครับ
ทั้งอันแปลว่านักวิทยาศาสตร์เยอะเพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในหลายรูปแบบมาก
ครับ
ถ้าเกิดพูดกันถึงเรื่องทะเลสาบเนี่ยนาซาก็เพิ่งโชว์ภาพมาเนี่ยไม่นานนี้ว่าทะเลสาบอินเดียเนี่ย
เป็นไงฮะ
ของอินเดียเนี่ยกำลังจะไปหมดแล้วไปกลายเป็นสีชมพูเพราะว่าน้ำแห้งแล้วก็เกล็ด
อ๋อ
งานทะเลสาบพวกนั้นเป็นทะเลสาบที่มีเกลือไงฮะ
อ๋อครับ
มีเกลือปนเหมือนเกลือฮิมาลัยฮะเคยเห็นไหมฮะที่เขาขายกันแพงๆพอน้ำแห้งจนเกือบหมดทะเลสาบก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเพราะว่ามันก็เกลือก็เลยตกผลึก
ครับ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  อ๋อ
ทะเลสาบก็เลยกลายเป็นสีเกลือนะครับแต่สำหรับ
ครับ
ของประเทศไทยเนี่ยเราผมพูดรวมๆทั้งทะเลสาบทั้งหนองบึงอะไร
ได้ฮะได้ฮะ
มากกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยิ่งโลกร้อนเท่าไหร่เนี่ยปัญหาสำคัญคืออุณหภูมิจะสูงขึ้น
อืม
แล้วในน้ำเนี่ยมันก็จะกักเก็บอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดน้ำใน
ครับ
บึงที่เล็กกว่าทะเลสาบหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหา ด้วยเหตุผลว่าอย่างแรกสุดเนี่ยน้ำจะแบ่งเป็นชั้นนะครับ
ครับ
น้ำร้อนอยู่ข้างบนน้ำเย็นอยู่ข้างล่างแล้วการถ่ายเทน้ำจะแย่ลงเพราะฉะนั้นออกซิเจนที่อยู่ใกล้พื้นเนี่ย
อ่าครับ
ใกล้พื้นหนองพื้นบึงพื้นอะไรพวกนี้ก็จะลดต่ำลง
อืม
นะฮะเพราะมันไม่ได้ถ่ายเทน้ำมันจะแบ่งเป็นชั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบก็คือว่าเอาถ้าเกิดถามว่าออกซิเจนลดลงก็คือลดลงแล้วสัตว์น้ำที่อยู่ข้างล่างมันก็จะสู่สวรรค์นะครับ
อยู่ไม่ได้ อ๋อฮะ
ถ้ามันไม่มีออกซิเจนมันก็จะขึ้นมาลอยอ้าปากพะงาบพะงาบอยู่ข้างบนนะครับเหมือนกับปลาที่ว่าย
แล้วมันจะหนีไปไหนก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับจริงถ้าเกิดเป็นบึงอย่างเงี้ย
อืม
โลกร้อนผลกระทบจากโลกร้อนกับน้ำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้มากกว่าก็คือในเรื่องของพวกบึงพวกอะไรพวกนี้ในทะเลก็เกิดฮะเพียงแต่ว่าน้อยกว่าเนื่องจากน้ำมันไหลไปไหลมาแล้วปลามันหนีได้นะครับ
อืมครับ
ขณะที่พวกเลี้ยงสัตว์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำพวกอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
หรือแม้กระทั่งหนองน้ำตามอบต.อะไรพวกนี้ที่ชาวบ้านลงจับปลากันเป็นประจำที่ปล่อยพันธุ์ปลาแล้วก็ชาวบ้านมาจับปลามากินเนี่ยในอนาคตก็จะประสบปัญหาเพราะปลาจะตายทั้งบึงอย่างว่องไว
นะฮะ ครับ โอ้
โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนๆนะครับหรืออาจจะอีกการหนึ่งเนี่ยโลกร้อนมันไม่ได้ทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้นอย่างเดียว
อ๋อครับ
นะครับมันจะมีหลายเรื่องเช่นฝนตกหนัก
อืม
ถ้าเกิดฝนตกหนักน้ำจืดไหลโครมลงมาน้ำใหม่ไหลไปเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดการเพี้ยนระบบต่างๆในทะเลสาบหรือในบึงหนองเนี่ยมันก็เพี้ยนเช่นกัน
อืม ครับ
แล้วปลาอาจจะตายข้ามคืนก็เช่นกันก็เป็นไปได้
เออ
ซึ่งผลกระทบนี่มันไม่ใช่ส่งแค่นั้นมันส่งยาวไปถึงทะเลเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักๆน้ำจืดลงทะเลเยอะๆพวกเพาะเลี้ยงชายฝั่งเราก็จะเห็นเป็นประจำฮะว่า
ครับ
มันมีปัญหากับว่าน้ำจืดมาเขาเรียกน้ำเบียดลงมาโครมเดียวไอ้ปลาที่เลี้ยงก็ตายตามกระชังเนี่ยแต่ตัวตายเลยเพราะมันหนีไปไหนไม่ได้
อืม
ขณะที่เดียวกันเนี่ยถ้าเกิดน้ำน้อยถ้าเกิดสมมุติน้ำแล้ง เกิดภัยพิบัติภัยแล้งขึ้นมา ภัยแล้งเสร็จอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นชัดว่าน้ำเค็มเนี่ยลุกกลับเข้ามา
ครับ
ในแม่น้ำนะครับหน้าแล้งปีที่แล้วประมาณกุมภาที่ไม่ปีที่แล้วครับปีนี้โทษทีก็คือประมาณกุมภาเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำประปาเราเค็มนะฮะแล้วน้ำเพราะว่าน้ำน้อยน้ำมาไม่พอน้ำเหนือมาไม่พอน้ำตามแม่น้ำลำคลองมาไม่พอน้ำเค็มก็ลุกกลับเข้าไป
อืม
พอลุกกลับเข้าไปมันไม่ได้ลุกแค่ 3-4 กิโลเดี๋ยวนี้มันลุกเป็น 40-50 กิโล
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบอีกเช่นกันก็คือมันก็จะกลายเป็นลิ่มน้ำน้ำจืดข้างบนน้ำเค็มอยู่ข้างล่าง
อืม น้ำเค็มอยู่ข้างล่างอืม
ใช่ครับเสร็จแล้วพอมันเข้าไปลึกๆเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำกร่อย
ครับ
ซึ่งส่งผลกระทบหมดเลยทั้งเลี้ยงพอเลี้ยงทั้งเรื่องของเกษตรกรรมเพราะว่าน้ำปกติใช้การเกษตรเนี่ยมันความเค็มเกิน2มันไม่ได้แต่บางทีความเค็มมันขึ้นไป4ไป5อย่างเงี้ย
ครับ อืมเกินไปเยอะ
เพราะฉะนั้นมันเอาไปใช่มันเอาไปปลูกผักสวนครัวหรืออะไรมันลำบากว่ามันเค็มเกินไป
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันจะมีมาในหลายรูปแบบ
อืม
แต่ไอ้ที่อย่างที่ถ้าเกิดพูดถึงทะเลสาบหรืออะไรเนี่ยอันนั้นก็จะผลกระทบอาจจะรุนแรงหน่อยด้วยเหตุผลว่าน้ำมันกระดิกไม่ออกเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ กับอาจารย์ครับแล้วงี้ถ้าแหมจะบอกว่าเราจะทำไม่ให้มันเกิดขึ้นมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
มันก็คือลักษณะตอนนี้ที่ทั้งโลกเขาพูดกันเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
resilience หรือภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานของแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างกันภูมิต้านทานนี่หมายความว่าเกิดทะเลสาบแห่งนั้นหรือบึงแห่งนั้นหรือหนองน้ำแห่งนั้นเนี่ยอยู่ในบริเวณที่มีคุณภาพน้ำดี
ครับ
มีการดูแลเรื่องว่าไม่มีน้ำสารเคมีไปลงไปน้ำปุ๋ยจากพืชรอบๆเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เกษตรเคมีแล้วก็มีต้นไม้คอยช่วยดูดซับให้เป็นน้ำบาดาลลงไปเป็นน้ำบาดาลเป็นอะไรต่างๆบ้างเนี่ย ลักษณะของ พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยก็จะต้านทานได้ดีกว่า
ครับ
มันถามว่ามันจะตายไหมก็อาจจะตายแต่อาจจะตายช้ากว่าหรือถ้าเกิดตายก็จะฟื้นได้เร็วกว่าหรืออาจจะตายไม่หมด
อ๋อ ครับ เออเออเออ
ใช้คำพูดอย่างนี้แล้วกันก็จริงๆเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังพูดกันถึงเรื่องภูมิต้านทานเหมือนวัคซีนนะครับ
ฮะ
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับครับ
คือเราฉีดวัคซีนโควิดตอนนี้เนี่ยโอเค เราอาจจะติดได้แต่เราไม่หนัก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ลักษณะเดียวกันครับก็คือว่าถ้าเกิดระบบนิเวศไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบหนองบึงหรือแม่น้ำลำคลองหรือแม้กระทั่งทะเลแนวปะการังอะไรก็ตามถ้าเกิดมีการดูแลที่ดี
อืม
ถ้าเกิดมีสุขภาพที่ดีมีปลาอยู่เยอะแยะมีสมดุลอะไรต่างๆมีปะการังมีทุกอย่างสมดุลกันตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีมลภาวะไม่มีตะกอนไม่มีน้ำพิษไม่มีอะไรลงไปมากมายจนเกินเหตุเนี่ย
ครับ
แนวปะการังหรือพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถรับมือกับภาวะโลกร้อนที่ไงไอ้โลกร้อนโดยรวมเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าแก้ไงแต่ถ้าเกิดมันผลกระทบมาเนี่ยจะรับมือได้ดีกว่า
อ่า
ถึงปลาจะตายก็อาจจะตายไม่มาก
ครับ
แต่แล้วถึงมีปัญหาก็อาจจะฟื้นตัวได้ในระยะเวลา 2-3 ปีหรืออะไรในลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดอะไรที่ไม่ได้รับการดูแลที่ดีเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกับคนไม่วัคซีนก็ไม่ฉีด
อืม ฮะ
แถมยังไม่เคยดูแลตัวเองเป็นโรคนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะฮะพอโดนเข้าไปโชว์เดียวมันก็หนักเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโลกที่เขากำลังเน้นกันอยู่ว่าให้กลับหันกลับมาดูระบบนิเวศหันมาดูอะไรต่างๆรอบตัวเราให้มันอยู่ในสุขภาพที่ดีให้มันมีสิ่งมีชีวิตให้มันมีอะไรต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
เพื่อที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลง
อืม
ส่วนเรื่องของการว่าจะไปแก้ต้นทางเนี่ยตอนนี้เขาแก้กันเพียบแล้วครับก็จะเห็นได้ว่ามีมาตรการต่างๆของสหประชาชาติของกลุ่มผู้นำประเทศผู้นำออกมาเช่น
อืม ครับ
เมืองไทยก็มีนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆของเมืองไทยที่เห็นชัดสุดนะครับก็คือกระทรวงพลังงานก็ประกาศแผนใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วว่าจะไม่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกแล้ว
อ๋อ
อันนี้ชัดเจนใช่ไหมฮะเรื่องทางฝ่าย
ครับ
อุตสาหกรรมก็บอกว่าภายในปีอีกกี่ปีเราจะมีรถไฟฟ้าอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้อันนี้ก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นอะไรพวกที่ชัดเจนมันก็มีวิธีการแก้ตั้งแต่ต้นทางก็จะออกมาเรื่อยๆ
อ่า ครับ
ขณะที่เราอยู่ปลายทางด้วยเนี่ยเราก็ต้องพยายาม สร้างภูมิคุ้มกันรอบรอบบ้านเรา
ครับ
รอบ คือสมมุติง่ายๆนะผมอธิบายง่ายๆว่าถ้าจะไปทำเกษตรกรรมจะไปปลูกเนี่ยมองไปซื้อสวนสักแห่งไปขุดบ่อเลี้ยงปลาสักแห่งเนี่ย
ครับ
มองซ้ายมองขวาโล่งโจ้งมีถนนคอนกรีตมีแต่บ้านจัดสรรเป็นผมผมก็ไม่ไปลงทุนแล้วครับเพราะว่ามันเจ๊งแน่เข้าใจใช่ไหมฮะ
ใช่ อืมเข้าใจ
แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ในย่านที่มันเป็นเกษตรอินทรีย์นะมีผู้คนดูแลพื้นที่ดีเราก็ไปลงทุนในพื้นที่เหล่านั้นแล้วก็ทำในลักษณะของเกษตรอินทรีย์เลี้ยงปลาอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยครับเลี้ยงปลาในนั้นไม่ใส่สารเคมีก็คือมันก็จะเป็นพื้นที่ครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ช่วยกันดูแลก็มีคนเข้ามาอยู่มีคนเข้ามาลงทุนทำเกษตรแต่ขณะที่
อืม ครับ
ที่ไหนไม่ดูแลคนคือเลี้ยงเขาก็เจ๊งเจ๊งเขาก็ถอนทัพหนีไปหมดอันนั้นก็เหลือแต่ที่โล่งๆก็ช่วยกันไม่ได้ว่าง่ายๆครับ
อืม ครับครับเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันณวันนี้เลยนะครับ
มันใกล้ตัวมากครับถ้าเกิดไม่ช่วยกันถ้าไม่ช่วยกันแล้วคิดว่าเราจะใช้วิธีเดิมๆขุดบ่อเลี้ยงปลาเอาอาหารอัดเข้าไปอัดยาเข้าไป
ใกล้ตัวมากอืม ไหวไหม โอ้ไม่ไหวมั้ง
ก็คิดนะ
อืม
ก็ลองดูนากุ้งรอบๆประเทศไทยที่มันทิ้งร้างกันอยู่ก็ใช้ความคิดอย่างนั้นเมื่อ20
อ่าใช่
ปีก่อนแล้วมันรอดไหมล่ะครับ
เรียบร้อยเลยครับ
มันก็ไม่รอดก็มันแล้วตอนนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
จบข่าวอืม ทำอะไรก็ไม่ได้
ที่ก็ขายไม่ได้ใช่ถูก เพราะฉะนั้นยุคนี้เวลาจะทำอะไรต้องดูที่รอบๆใช่ฮะต้องดูที่รอบๆให้ดีว่ามันอยู่ในที่ดีหรือเปล่าสุขภาพที่ดีหรือเปล่านะครับ
ดินก็ใช้ไม่ได้อืม ครับ อืมครับแต่ถ้าแนวโน้มอาจารย์เราทำอะไรให้มันใกล้เคียงธรรมชาติมากขึ้นได้ไหมฮะ
ก็จริงๆมันมีหลายอย่างนะฮะยกตัวอย่างเช่นธรรมชาติอย่างในญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขานิยมเขาเรียกว่าป่าสวนรก
อ่าครับ
สวนรกหมายความว่าเราไม่ไปยุ่งแต่ประเทศไทยไม่ชอบ
อ๋อ
อะไรที่รกๆเราจะถางเสร็จแล้วจะปลูกหญ้าปลูกต้นปาล์ม
จริงๆมันต้องปล่อยมันเลยนะ
จริงญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นไอ้พวกหย่อมเล็กหย่อมน้อยที่ละไร่สองไร่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเก็บไว้มันก็จะมีนกไปอยู่มีหนองน้ำมีอะไรมันก็เป็นป่อนเล็กๆแต่ของเราไม่ของเราอย่างแรกสุดคือขึ้นภาษีที่ดินเพราะฉะนั้นที่รกร้างว่างเปล่าเราต้องตัดทิ้งให้หมดเพื่อปลูกอะไรก็ได้
โดยหลัก อืม ใช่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  ครับ โอ้มีประเทศไทยนี่นะอาจารย์แหมปลูกกล้วยหอมกันกลางที่ริมถนนพระรามเก้านะฮะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่แต่ก่อนแถวบ้านผมก็มีที่รกๆอย่างนี้อย่างเดินผ่านก็จะมีนกมีอะไรแต่ก่อนนะฮะ
อ๋อเหรอ ใช่ใช่เยอะมากอืม
ก็มีนกแต่ บ้านผมอยู่กลางเมืองเลยครับทองหล่อเอกมัยก็จะมีที่อยู่แถวนี้แต่ตอนนี้กลายเป็นสวนอะไรหมดกับลาดคอนกรีตหมดแล้วเพราะทุกคนกลัวพื้นที่
ฮะ เออ
คือกลัวภาษีที่ดินใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นปัญหาอย่างมากว่าเราส่วนการแก้นี่ผมไม่ทราบนะฮะแต่ผมก็มันชี้ให้เห็นปัญหาว่ามันก็มีผลกระทบจากเรื่องของ
กลัวจ่ายภาษี อืม ครับ อืม
ไอ้ลักษณะนี้ขณะที่อีกอันหนึ่งก็คือที่ราชการ เป็นรกๆดีๆไม่ใช่ก็บอกรกเกินไปไม่เอาเปลี่ยนให้เป็น ลานหญ้าปลูกต้นไม้ซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
ด้านความหลากหลายทางชีวภาพมันถือว่าเป็นการทำลาย
ครับ
นะครับ
อืมครับเอาเป็นว่าก็ต้องช่วยๆกันนะฮะคนละไม้คนละมือในสภาวะการแบบนี้นะอาจารย์นะ
ถ้าเกิดไม่ช่วยอย่างแรกสุดก็คือเจ็บด้วยกันอย่างที่สองก็คือคนที่เลือกพื้นที่ที่เหมาะสมก็จะเจ็บน้อยกว่านี่ให้เลือกสองทางไม่มีทางอื่นครับ
ครับ อืมครับเอาแบบที่ไม่มีทั้งสองทางได้ไหมฮะ
ย้ายดาวครับรอ SpaceX พุ่งพาเราไปดาวอังคารนี่อีกสัก
ครับ
400-500 ปีข้างหน้าแล้วกัน
ถ้างั้นอย่าไปคิดมันดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
มันจะไปทำได้ยังไงล่ะก็ถ้าเกิดมันทำได้ง่ายๆถ้าเกิดทำง่ายๆพวก
โอ้ถ้าคิดจะย้ายดาวนี่ลำบากแน่
G7 พวกผู้นำเขาไม่ออกมา
ทำไปแล้ว
โวยวายกันมันมากมายมหาศาลนะมันทำง่ายเนี่ยเขาทำกันไปแล้วถ้าทำง่ายญี่ปุ่นเขาจะมานั่งรักษาสวนรกๆอย่างที่ผมบอกทำไม
นั่นสิ ครับ
มันทำไม่ได้มันไม่ใช่ง่ายไม่ง่ายมันทำไม่ได้ครับ
ครับ ทำไม่ได้ทำไม่ได้อย่าไปคิดมันเอาเป็นว่าเอาทำเท่าที่จะทำได้แล้วมันอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยไม่ให้มันเลวร้ายไปกว่านี้ก็น่าจะพอได้ไหมอาจารย์
ตอนนี้ก็คือหลักการของผมก็คือต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะครับเราก็ไปหาที่ที่เหมาะสมแล้วก็ส่วนไอ้เลวร้ายนี่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมีมาตรการมาอีกเพียบครับไม่ต้องห่วงครับโลกรักโลกด้วยใจรักหรือรณรงค์จบไปแล้วครับต่อ
ครับ อ่า
ไปเป็นรักโลกภาคบังคับครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องจ่ายครับ
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมเป็นอาจารย์ประจำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยก็น่าเป็นห่วง มีงานวิจัยอย่างนี้คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยเราเนี่ยคำว่าทะเลสาบ มันจะไม่เห็นภาพเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่มีคนพยายามจะบอกว่าสงขลาเป็นทะเลสาบแต่จริงๆเป็นลากูนลากูนก็มีทางเข้าทางออกนะฮะเอาง่ายๆมีงานวิจัย จากสถาบันโพลีเทคนิค เลนสเลียในนิวยอร์ก เขาบอกว่าตอนนี้ระดับออกซิเจนในทะเลสาบที่สำรวจทั่วเขตอบอุ่นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2523 อันนี้คิดเป็นพ.ศ. เนี่ยนะฮะ ลดลงไปเนี่ย 5.5% ที่บริเวณผิวน้ำแล้วก็ 18.6% ที่บริเวณน้ำลึก ส่วนย่อยขนาดใหญ่ของทะเลสาบส่วนใหญ่จะปนเปื้อนไปด้วยสารอาหารระดับออกซิเจนบนพื้นผิวที่เพิ่มขึ้นอุณหภูมิน้ำ อยู่ในเกณฑ์ที่เอื้อต่อการเติบโตของไซยาไนด์ แบคทีเรียและก็สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งสามารถสร้างสารพิษได้ อันนี้เป็นงานสำรวจของนักวิจัยจากอเมริกานะครับของไทยเรา ก็แนวโน้มคงไม่หนีกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไปนะครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 0.5 ผ่อนชำระเพียงล้านละเท่าไหร่ต่อเดือนในช่วง1ปีคำตอบคือล้านละ 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไร วันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ